ครับคุณตี้สำหรับคุณตี้เนี่ย Bayteach คืออะไรครับ สำหรับ Bayteach นะครับ เราเป็นองค์กร ไม่แสวงหาผลกำไร เรา ทำตัวเว็บแพลตฟอร์มมาเนี่ย เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่
Bayteach เนี่ยมันเหมือนเครื่องมือที่ใช้ในการเผยแพร่ความรู้ เผยแพร่ความสามารถ ให้จากอีกคนหนึ่งมายังอีกคนหนึ่งได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว
แบบว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเป็นโรงเรียนห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่เราทำอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องฟรี
Bayteach คือเครื่องมือที่มหัศจรรย์ที่ทำให้มนุษย์ ของบนโลกใบนี้ฉลาดขึ้น แล้วก็ทำให้มีการพัฒนา ได้ดีขึ้นเร็วขึ้น เพื่อที่จะให้เราอยู่อย่างมีความสุข บนโลกใบนี้ครับ
ในช่วงประวัติศาสตร์ของเราที่ผ่านมาเนี่ยเรามีช่วงเวลาหลายช่วงเนี่ยที่มนุษย์เนี่ยเปลี่ยนจากการ ใช้สิ่งต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่น จากการเขียนหนังสือเป็นการพิมพ์หนังสือ จากการพิมพ์หนังสือเป็นการดูทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเรียนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันในอนาคตและเราเชื่อว่าตัว Bayteach เนี่ยจะเป็นตัวที่ปฏิวัติวงการการศึกษาของโลกได้ ก็ถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำให้การศึกษาสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและเมื่อคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นมาอีกมากมายนะครับแล้วก็โลกก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่มากขึ้นกว่านี้ครับ